ไม่ค่อยก่อเลย
เห็นไหมบ้า มาถึงยัง
สวัสดีค่ะคุณตายัง สวัสดีค่ะยังเออ
ไปลุกลุกไม่ใช่ที่นอนตรงนี้ไปนอนที่อื่นไป
อ้าว
ไปไปนอนที่รถไปนอนที่บ้านไป
เย็นๆก็ไม่ให้เรา
ไป
เดี๋ยวเอาอะไร
สีดำมันให้
มาแล้วมาแล้วบะหมี่เด็กเอ๊ะไหนวะเนี่ย นี่บะหมี่เด็กว้าวยังไงอะ บะหมี่เด็ก
เสียงเรียก เช้ามา
นี่ไม่แบ่งกันเลยอะยังไงอะ
เสาร์เสาร์ไปล้างบาตร พอล้าง
อย่าอ้วนอย่าอ้วนอย่าอ้วน
ผ่านไปกี่ปีแล้วคะ
สี่ปีแล้วสี่ปีกว่าๆจะสิบบาทอยู่อย่างเงี้ย
อืม เปิดตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ตั้งแต่หกโมงเช้ายันสามโมงเย็น
อืม ลุงให้เยอะขนาดนี้ลุงไม่ขาดทุนเหรอคะ
ก็เราอะไรเรามันพวกอะไร ชาวบ้านขายบ้านๆเนี่ยอยู่กันไปถ้าว่าเศรษฐกิจอย่างนี้เราขายแพงมันก็จะเอาเงินที่ไหนกันมาล่ะใช่ไหม ไม่พอจะกินกันแล้วก็ขายอยู่เนี่ยอยู่กันไปทุนหายกำไรหดก็ต้องลงใหม่อยู่นั่นแหละ ธรรมดา
ลุงเปิดทุกวันไหมคะ
ก็ น้อยวันที่จะหยุดคือหมอนัดเท่านั้นเองที่หยุด
อืม
อันก็จะไม่หยุดเลย
อ๋อช่วยกันช่วยกันทำกันภายในบ้าน
อืมก็นั่นแหละหลานวันอาทิตย์ทีก็เท่าที่หลานขายอยู่ เราก็บางทีไปงานนอกมันก็ไม่ค่อยได้อยู่มั่งนั่นแหละ ก็เอาเงินข้างนอกเอามาจุนเจือข้างในช่วยร้านก๋วยเตี๋ยวอีก
อืม
มันขายอะไรถ้าเราไปขายแพง มันก็ขายลำบากอะอยู่ในข้างในอย่างเงี้ย